ดูบีดูบีดู
เฮ้ย
โหขนาดนี้คิดว่าเล่นอีกเหรอ
ไอ้ที่แต่เหมือนจริงกว่าท่อนนั้นนะไอ้ที่แต่ท่อนอื่นก็ดีนะ
ไอ้แฟงก็เสียงไอ้แฟงก็เหมือน
ฮะ
เหมือนเราเลย
สวัสดีผมมิกกี้เมาส์ ผมมิกกี้เมาส์พี่ผมมิกกี้เมาส์ไม่ใช่
ได้แล้วสกูบี้ดูดิ
แต่กูพี่ดูพูดไงอะพี่
แบบหยุดลมหายใจตรงลำคอก่อนแล้วก็
ไม่มันมันพูดว่าอะไรพี่
พูด บอกว่า
แจ็คกี้
เฮ้ยชิคกี้
ฮะ
ไม่ได้ ต้องมี
ว่าอธิบายไม่บอกไง
แอบคายนะ แอบคล้ายแอบคล้าย
เฮียบอกมา
แอบใคร
แอบคล้ายจริงๆอ่ะ แอบคล้ายสกูบี้ดู ไม่แล้วจอมึงได้ยังเนี่ย
เออวันที่สิบนู่นนะพี่
โอ้โห จอกี่เฮิร์ตเนี่ย
ร้อยแปดสิบสองเค
โอ้หรูเลยเว้ยโอ้หรูเลยว่ะ
โอ้โหหรูว่ะ หรูจริงว่ะ
เบื่อพวกรถเช้าอ่ะ ขิงจัด
อยากตีไม้จังเลย
เอ้ยพี่ปื้นผมเบื่อผมจะถึงแล้วนะพี่พี่เหนื่อยแล้วเนี่ย
โอ้โหตายเห็นตูดมันอยู่บอกจะถึงแล้ว
อ้าวพี่พูดกันเอา
ไอเนิร์ดกระเป๋าเลยเนิร์ดเนิร์ดกระเป๋าแล้ว
ในปาร์คไอ้ปาร์คอยู่อยู่ในประเทศป่ะตอนนี้
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปด
ไม่ขวางทางปืนอีกแล้ว
เฮ้ยแจ็คกี้
เฮ้ย
ไปได้ยังไงเนี่ย
พัดเองเราเองเราเองเราทำเสียงเล็กดิพัด
ทำเสียงนะ
ให้ครับส่วนเนิร์ดส่วนทุนให้ครับ
ทำเสียงเล็กว่าพี่อาติวะเนี่ย
ฮัลโหล
ดูแลหลาย
ไม่ได้พี่อาติวะเนี่ย
เอ้ยเจอ
ผมทำไม่ค่อยได้แล้วเสียง
อันนี้แก๊งมัน
นะครับคนมีของตีเจอเวลล่างเนี่ย
ตีตอนนี้เลยเหรอ
แก๊งมันแก๊งมัน
เสียงแตกแล้วแม่งทำไม่ค่อยได้อะพี่
ถอยอีกหน่อยเอ้ยไม่ต้องไกลหรอก
ตรงนี้ต้องไกล
ไม่ไกลหรอกวัดตรงนี้แหละ เนี่ยตรงมาจอดรถคันแดงนะพวกเรา มึงจะรีบลงทำไมไปไหนนี่
มันเริ่มห้าสิบห้าพี่
ไม่มึงอาจจะรีบลงไปไหน
ฮัลโหลเราบอกเราบอกเขาไปแล้วใช่ป่ะว่าไม่เอาไม่เอากูดาว
เราบอกเขาแล้วว่าแมวกูดาว
ใครบอก
กู้เลยเราบอก
ถูกทำถูกละแล้วรีบจบ
ลักเลงไหมเมื่อกี้บอกกู้
เอ้ยไม่เมื่อกี้พี่อาเธอร์รันมาผมไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวรวมคุยแก๊งเรื่องไม้
หน้าไฟ
ไม่พี่ก็ไม่ได้ด่าเขาเยอะพี่ก็ด่าตามตามนี่
เป็นเรื่องคุยให้ได้
ด่าเลยพี่ด่าเลยมันได้ไอ้ได้ไอ้ดอกมันทวิตทวิตแอคด้วย มีอีโมจิด้วย
มีอุตส่าห์ซื้อกินให้กู
มีอีโมจิแบบยิ้มเหมือน
ไม่ได้เนี่ย
เหมือน
แล้วทำไมมึงไม่ด่ามันนะ
เดี๋ยวตีก็จบนี่ก็
ผมอยู่หน้าไฟสุดเมื่อกี้
โคตรเหี้ยนะเล่นปืนแล้วเพลอะ เล่นปืน
ก็เสียหน้าเลยว่ะไม่มีอาผาดจากเขา
เอาผ่านมาคันละเท่าไหร่
รวย
เจ็ดล้าน
เจ็ดล้าน
ลงตังหน่อยไหมลงตังหน่อยไหม
โอ้โหมีมีร้านนี้มีอยู่หมื่นเดียว
ไอ้ฟังกูถ้าจะเอาเจ็ดล้านซื้อเอาผ่านไปขึ้นไม้ให้เนิร์ดก่อนดีกว่า
จริงครับจริง
มีดมีดผมก็ยังมีดฟ้าอยู่เลยแทงเหมือนต่อยสามหมัดอะ
ไม่จริงนะ
จริงนะ
เฮ้ยใครวะ
ไอ้มันเลื้อนวะ
มีทองก็ปากหลามอะมีทอง damage ประมาณยี่ห้ามีทอง
แล้วมีฟ้าพี่
ลงไปปะ
ฟ้าไม่รู้
ใครยังไม่ถูกปะ
มาหมดยัง
พี่ไม่ได้ละขอโทษดิ
หายไปได้
ลงเลยลงเลยมาลงเลย
ไปเลยบอก
ไอ้นมสดหายไปไหนวะ
นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
ไอ้แฟง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
พี่พี่พี่ลองชี้ขวาหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวขอฉีกขวานะเห็นปะ
ดูไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวฉีกขวาไปทางนู้นเห็นปะขวานู่นนะไปล็อกล็อกขวาบนเห็นปะ
ประมาณห้าทีอ่ะ
เห็นไหมตรงนี้มันมันมันใกล้เนินเราไปอ่ะเดี๋ยวเราฉีกหน่อยมันใกล้โอเคเพื่อนโอเคบอส
อาเธอร์
จะกากไหนครับ
เข้าวอเพื่อใจไม่ดีเวลาคน
กักไปเล่นไปเล่นทางขวาอ่อนทางขวานู่นน่ะตรงฝั่ง
ระดับห้าผู้เท่านะระดับห้าผู้เท่าวินเทอร์เฟลนะ
อะไรห้าผู้เท่าอะไรครับไอ้เหี้ยเป็นผู้เท่าเต่าพูดจะเป็นผู้เท่าเต่าเลยเพื่อนพูดเป็นตัวอื่นก็ได้เพื่อน
ไม่ครับห้าผู้เท่าในมันพีครับ
ไม่เอาครับ ไม่รู้ไม่ไม่ดูครับ
ฮะแต่มันรุ่นใหญ่นะพี่
ตัวที่เหมือนแมงมุมมันคือตัวอะไรนะ
ไม่เอา
แซทเทิร์นแซทเทิร์น
เออเนี่ยแชทเทอร์แชทเทอร์
ไม่เอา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 ตัวอื่นดิ
ตัวกากเลยตอนนั้น
มันเก่งนะแต่มันเก่ง
อ้าวอ้าวพี่พิงอ้าวพี่พิงอ้าว
เก่งนะเก่งนะ
อ้าว
เก่ง
แต่ในห้า
ตายตัวแรกเลย
ไอ้ยี่แฟงถ้ามึงโกหกนะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ถ้ามึงโกหกนะไอ้เหี้ยแฟง
นำไปเลยล่วงอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยถ้ามันเก่งจริงทำไมมันทำไมมันทำไมมันตายตั้งแต่ไอ้เนี่ยตัวแรกอ่ะ
ไม่ใช่
มันมัน
มันมีห้าตัวตัวนั้นมันกากสุด
อ่ะงั้นมึงเป็นให้กูทีแฟงงั้นมึงเป็นให้กูหน่อยนะ
ไม่เอาอะ
ไหนบ้านไอ้เหี้ยแล้วมึงมาให้ให้กูเป็นน้ำเหี้ยเลย
ไอ้แฟงไปเจ็ด
ตัวมามันให้ทีเดียวเลยนะมันให้ทีเดียวเลือดออกปากนะ
ไอ้แฟงก็เหมือนไอ้แฟงกูรู้เลยไอ้แฟงเหมือนเนี่ยเหมือนไอ้เด็ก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 ขุนชมพูที่ใส่แว่นที่แบบเป็นลูกเรือที่ทำอาหารนะ
โคบี้โคบี้โคบี้
ไอ้แฟงก็เหมือน
ไอ้เหี้ยเด้งขำดังจัดนะกี้
โอ้
ผมไม่ได้ขำเลยไอ้ผมไม่ได้ขำเว้ย
ไอ้เดย์ขำไปเหี้ยแฟงพังเลยไอ้แฟงไอ้เดย์ขำมึงเสียเลยไอ้แฟง
ไม่ใช่
มันบอกเป็นโคบี้อะ
ขำไม่ได้ขำเว้ย
ไอ้ของเสือ
ไอ้ปืน
มึงเหมือนไอเนี่ยไอไอเดย์มึงเหมือนบาร์กี้อะ
โอ้โห
แต่ไม่แต่เนาะมันก็เป็นสี่จักรพรรดิเลยนะ
แต่เป็นสี่จักรพรรดิ
สี่จักรวรรดิแบบปลอม
อ่ะแต่ลูกน้องมันหัวไง
ไอเดย์ได้ไม้แล้วไม่เห็นช่วยพี่เลยแต่บอกจะช่วย
ไอ้ผมเพิ่งติดเมื่อวานเอง
โอ้
กำลังงัดกำลังงัดร้านอยู่
ขี้เกียจแล้วเว้ยมาได้แล้วก็ขี้เกียจแล้วเว้ย
กูเป็นไอ้นี่ครับเป็นโซโลครับ
ด้านเลย
ตาบอดเหรอ
ตาบอด
ใจขำจริงเลยผมไม่ได้ขำเลย
ไม่ตายเลย
พี่บอลสกัดขาผม
อ๋อในทวิตเด็กมึงเหรอ
พูดมาอย่างหล่อถามว่าด้านอะไรด้านตาบอดโอ้ยโคตรหาไอ้แฟงมึงหาจริงเราชายมึงไม่คิดก่อนวะ
ว่า
อยากคุยกับคนนั้นจังเลย
แล้วแหละพี่คนเดียวแล้ว
ช้างจับจับตะกแตน
มาแล้วเนี่ย
โทรทำไมเนี่ย
มองมึงเป็นตัวตลกจัดเลย
เลสลี่อยู่โทรหาเขาอีกเอ้า โอ้
ไอ้ปื๊ดปื๊ดอยู่ปะ
ครับพี่ครับพี่ว่าไง
มีคนมีคนโอนตังหาเองสองแสนนะ
โอ้โอนคืนมาแล้วพี่ เดี๋ยวติดคุกเดี๋ยวติดคุกตำรวจจับ
ไม่คืนไม่ได้เหรอ
โดนหมายเรียกพี่ โดนประกาศจับอ่ะพี่ไอชีวิตลำบากอ่ะ
ไอ้แฟงมึงกลับมาดีไปไหนเนี่ยมึงเป็นไรเนี่ยเอาแฟงเอา
คุยด้วยแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยเป็นไร
อะไรไม่ได้พี่
ไอ้ก็มึงพูดไม่คิดอ่ะไอ้เหี้ย พูดไม่คิดอ่ะ ที่หลังมึงพูดอะไรมึงก็เออมึงก็
พี่แฟงคิดแล้วแต่คนอื่น
ไม่มึงก็คิดหน่อยดิ เออ ไอ้เหี้ยกูก็ถามว่าด้านอะไรแค่นั้นเอง
อะไรอะแฟงงอนแล้วเหรอ
งอนไม่งอนงอนอะไร
ไอ้เจไปหักหน้าด้วยไอ้เจอะ
ผมไม่ได้เอา
แฟงแฟงงอนแล้วเหรอ
ไอ้แฟงมาจะไฟแล้วแฟงมามาพวกเราไปพวกเราไปดิพวกเราขึ้นหน้าไปดิขึ้นหน้ามาขึ้นหน้ามาไอ้แฟงมา
แฟงมา
แฟงมาเร็ว วิ่งขวามาไอ้พวกเราวิ่งขวามาวิ่งขวามาวิ่งขวามาเดี๋ยวโดนเนินมันมามาเอาเนินเนี่ยมาเอาเนินเนี่ยมาเอาเนินเนี่ยเร็วเร็วเฮ้ยตามมาดิอย่าให้นานเนี่ยเพื่อน
เมอร์มีคนเมอร์
เขายังไม่ประกาศเริ่มไปเลย
ทำให้เขาคิดว่าเรารู้ว่าเราพร้อม ไอ้แฟงไอ้แฟงออกวอลไปแล้วเว้ย
อยู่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 ปะ
เมื่อกี้ไออันนี้ลูกค้าเข้ามาแล้ว
พี่เนิร์ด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 
ฮะ
พี่ดูตรงฮอดิ
เฮ้ย
อ้าวพัด
เหมือนเตือนไปแล้วนะเรื่องเนี้ย
เพื่ออะไรเนี่ยพัดเพื่ออะไร
เลยเลย
ทำไมอะสุวัสด์
ได้พี่
เชียร์เพื่อนนะครับเชียร์เพื่อน
เฮ้ยเจนะเจนะมันมันใกล้รถไปเพื่อนมันมึงจะเล่นใกล้รถป่ะมึงจะเล่นใกล้รถป่ะเพื่อนมึงจะเล่นใกล้รถป่ะ
เดี๋ยวรถแม่งแทน
เราวิ่งขวาถึงรถมาแล้วพี่
มึงจะเล่นเอาเอาเอามึงวิ่งขวามาวิ่งขวามาแล้วมึงหักแล้วมึงมาวิ่งตามมาวิ่งตามมา
ผักไหนดีวะ
เนี่ยได้พี่ได้ได้เนี่ยพี่มัน
เร็วเร็ว
มันอย่าเนินละ
เฮ้ยชนดิเพื่อนชนดิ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 
เนิร์ดเนิร์ด
มาตายสอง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 ดึงศพมาเพื่อนดึงศพมาดึงศพมาตายสองมาตายสองมาตายสองดึงศพมาเพื่อนดึงศพมาดึงศพมามาศพดึงศพมาเพื่อนดึงศพมาดึงศพมากักศพไหนกักศพไหนพี่เป๊ป
เพื่อนนี่ไหวเฮีย
ขวาพี่เนยเออขวา
กักศพขวากักศพขวากักศพขวาโกดังกักศพขวาโกดังโกดังโกดัง
โกดัง
โกดังสนามบินล่างมาดึงศพทางสนามบินล่างดึงศพทางสนามบินล่างดึงศพมาศพเยอะศพเยอะดึงศพมาทางสนามบินล่างดึงศพมา
โอ้หมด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 ตรงนี้หมดเลยตรงนี้หมดเลย ตรงนี้หมดเลย
ดึงหน่อยพี่เองพี่เองน้องเจน
กินยาวิ่งเพื่อนประกายมากเลย
ดึงศพมาดึงศพมา
ตายอีกตายอีก
ชิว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 ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมา ซ้ายมานะซ้ายมานะดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมา
เพื่อนดีกว่าป่ะตรงรถอะถ้าจุดเสร็จอะ
นั่นนี่ใครใครใคร ใครปล่อยตายไว้เฮียใครวะตรงนั้นอ่ะ
เหมือนจะเป็นพี่เป๊ปตรงตรงรถเราพี่ตรงรถเรา
กันได้กันกันได้เหยียบศพบ้านได้นะกลับมาเหยียบศพบ้านได้นะเพื่อนกลับมาเหยียบศพที่บ้านได้นะกลับมาเหยียบศพที่บ้านได้กลับมาเหยียบศพที่บ้านได้มันจะทะลุมาเอาศพที่บ้าน
น้ำมามารับหน่อยบ้าน
บ้านมานะบ้านมาตรง
กันไว้กันไว้ดึงศพจากมือดิดึงศพจากมือดิดึงศพจากมือดิเพื่อนดึงศพจากมือมันดิดึงศพจากมือมันดิดึงศพจากมือมา ดึงศพเออดึงศพมาเอากลับมาที่เดิมเนี่ยมันก็ไม่ชุบหรอก
อุ้มศพไปด้วยอุ้มศพมันไปด้วย
ไอ้จอกจัดเลยเฮียกูไม่ตีเลยไฟได้ไอ้เฮีย
พระเอกมา
ตรงผมอีกสี่ห้าตัว ไอ้เหี้ยมันติดตัวหลังไว้สัตว์
จะเข้ามา
ตัวไหนเอาเข้าบ้านหน่อยเข้าบ้านหน่อยเดี๋ยวไปช่วยขวาช่วยขวาตรงนี้
อย่าบ้านนะไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตามปล่อยเวทพัดพอปล่อยเวทพัดพอกลับมาอย่าบ้านนี่เถอะกลับมาอย่าบ้านนี่
ขวามาเลยเข้าใจขวามาเลยไปช่วยเพื่อนนะ อันนี้สองตัวนี้เลยกันในสองตัว
วัดเลยน้องชายวัดเลยวัดเลย เอ็งไม่น่าถือโซปี้อ่ะ
แม่มันยังไม่หมดเลยมันยังไม่หมดเลยมันยังไม่หมดเลยมันจะทุบไปบ้านเรามันจะทุบไปบ้านเราเฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยที่บ้านมึงเหม่อเฮียอะไรกันไอ้สัตว์ไอ้เฮียตรงนี้มันพ่อตายหมด
บ้านนะสามตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัว
ไปเยอะมากพี่ทะลุหมดเลยทะลุหมดเลย
ตัวหกตัว
ดึงศพจากมือมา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  สวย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 
บ้านเรามีสองตัว
กระจอกไอ้ควายเหี้ยขยะความรู้ควายอะไรมึงที่กระจอก เหี้ยอะไรมึงแกกากไอ้ควาย
โอ้มาหน่วงหน่วงเงี้ย ปะ ปะ
มึงมาดิดึงศพจากมือมาดิตีมึงตีไม่ได้แต่มึงศพจากมือมาด้วย
พี่เวทพี่ได้ยินผมปะโอ้ดูตัวดิ
หน่วง
มันเป็นที่เซิร์ฟหรือเป็นที่ใครเนี่ย
ไม่รู้อะ ปิงพี่ปกติอะ
เสียงพี่ก็ปกตินะ ไม่ใช่แค่เสียงพี่อาเธอร์หรอที่ผมได้ยินอ่ะ
ไม่รู้อะ
ได้ยินแค่พี่อาเธอร์
เสียงกระตุกพี่เสียงกระตุก
โง่ไอ้ควายกาก
ตกบางคนมาวะใช่ปะ โอ้ตกทุกคนแล้ว
หรอวอเป็นไรวะไอ้เหี้ย
วัด
พี่วอบักวอบัก
ใครวะเนี่ย ขอโทษพี่พี่นะพี่ปวดมากเลย